อย่างหนึ่งเหมือนกันมีเส้นเลือด ควบคุมมาก ที่สำคัญถ้าเส้นเลือดไม่เลี้ยงสมองก็ตาย เพราะฉะนั้นสมองสำคัญ เพราะเหตุนั้นหลวงพ่อจะฝาก สั้นๆไว้4บท เรา ต้องเป็นบุคคลให้มีความขยัน ขยันทุกอย่าง การงานอย่าไปคิดว่ามันจะเป็นงานนั่นงานนี้ งานของคนนี่มันมีอยู่ทั่วไป แม้แต่เราทำความสะอาดเก็บขยะมันก็เป็นงาน ของเรา อันนี้ก็เลยฝาก ข้อสั้นๆว่า ต้องท่องความขยันไว้ก่อน ขยันนี่คือความหมั่นความเพียรอะไร ขยันการงานอย่าเป็นคนขี้เกียจ นะ ให้ขยัน แล้วก็ขยันแล้วก็ต้องตั้งใจความอดทน ความอดทนต้องอดต่อสู้สภาวะเหมือนกับลูกสามเณรบวชมาเรียนหนังสือนี่แหละ แม้แต่ไม่มีความสุขความสบายเราก็อดก็ทน จนสำเร็จ เราต้องไปนึกว่าไม่มี มนุษย์คนไหนจะมีความสุข จะทำอะไรมันก็ต้องมีความลำบาก จนจะสำเร็จมีความสบายใจได้นิดหน่อยก็ต้องผ่านความลำบาก ต้องอดต้องทนอดด้วยทนด้วยนะข้อที่สอง ทีนี้ก็เมื่ออดทนแล้ว เราก็ต้องรู้จัก ประหยัด การประหยัดเนี่ย ประหยัดหนึ่งประหยัดทรัพย์ที่เราหามาได้ สองประหยัดเวลา เวลามันไม่ได้คอยเรานะ เวลาเนี่ยส่วนมากแล้วเราประกอบอาชีพตอนกลางวัน เวลากลางวันมันไม่คอยเรา ต้องประหยัดเวลา เอาประหยัดเวลาจะใช่น้อยหรือไม่ใช่ประหยัดเวลาเราต้องแบ่งเวลาแล้วก็ทำงาน ให้ทันเวลา เขาเรียกว่าทำงานแข่งเวลา เราไม่ต้องใช้คำว่าแข่ง เราใช้คำว่าประหยัด เราจะต้องจัดสรรเวลาเข้ามาในชีวิตของเรา นี่เป็นประหยัดเวลา ทีนี้ประหยัดทรัพย์ที่นี่ต้องรู้จักการจับจ่ายใช้สอย สิ่งใดถ้าไม่จำเป็นก็เราก็อย่าไปจ่ายฟุ่มเฟือย เพราะว่าไหนๆมันก็จะเกิดมาพบไหนเกิดมาเวลาไหนอยู่ประเทศอะไร มันก็ไม่มีอะไรจะฟุ่มเฟือยหรอก ส่วนใหญ่แล้ว คนมันจะมากคนจนมันจะมากกว่าคนรวย เราเป็นคนจนต้องรู้จักการประหยัดอันนี้ มีขยันอดทนประหยัด ต่อไปก็ต้องซื่อสัตย์นะ ซื่อสัตย์เนี่ยซื่อสัตย์กับตัวเองสอนตัวเอง สิ่งใดไม่ใช่ของเราจะไปจิบฉวยโอกาสเอา ไม่ใช่ฉวยโอกาสเอา เงินมันจะกวนตากวนใจเท่าไหร่ก็จะไปเอาไม่ใช่เงินเรา หลวงพ่อก็จะฝากอีกนิดหน่อยเงินเขาล่วงตามถนนเนี่ย เราเดินตามหลังไปได้เนี่ย มันไม่ใช่เงินเรานะ มันยังเป็นเงินเจ้าของคนที่มันล่วงจากกระเป๋าอยู่ เขายังไม่เสียสละ ถ้าเขานึกได้ทีไหนเขากลับมาเขาก็รู้ว่าเราเดินตามหลังเขาเขาก็จะสงสัยกล่าวหาถ้าเราปฏิเสธถ้าเขา ค้นไปพบมีหลักฐานบัตรอะไรใน กระเป๋าเงินในเงินนั่นเราก็ได้จะทำไมคืนนี้เขากลับเป็นคนลักทรัพย์เขาฉ้อโกงเขา อันนี้ก็เป็นอย่างนั้น 2-3 วันนี้ผ่านมาแต่มันจะ ก็เป็นคนดีล่ะแต่จะเป็นว่า จำนนด้วยหลักฐานก็ไม่เชิง หลวงพ่อดูข่าวเนี่ย ร้านขายของสะดวกซื้อ อะไรเรียกเกียรติ นั่นแหละ คน มาเขาไปซื้อของเขาก็เลยไป เอากระเป๋าแขวนไว้ เหล็กทีนี้เข้าไป สวมใส่อะไรไม่รู้ออกมาก็ลืมกระเป๋าเงิน ก็หลายบาทเหมือนกัน แต่พอดีพนักงานเขาไปเห็นก็ได้เอามาเก็บไว้ เขาก็ไปนึกได้เขาก็มาพนักงานกำลังจะเอาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เป็นพยาน เขาก็ยกย่องกันทั่วประเทศ
พบปะก่อนแล้วค่อยไปสี
ออกโทรทัศน์ว่าเป็นคนซื่อสัตย์
แม่นแหละถ่ายรูปมาแล้ว
อันนั้นเราถ่ายรูป
แต่ว่าถึงอย่างไรมันก็มีกล้องนะ
ถ่ายรูปแล้วบายศรีหรือว่าเรา
สมัยทุกวันนี้แต่สมัยก่อนไม่มี
ไม่ได้พบปะก่อนพบปะก่อนเพราะว่า
สมัยนี้เขาเอาคนเจ้าของทรัพย์
อบต. ทวินนัดเราไว้ 2 โมงบ่าย 2
ว่าฉันจะแขวนไว้ตรงนี้เขาจะไป
อะไรครับ
นัดอบต.
ขอเปิดกล้องดูมันก็จะเห็น
ทวินไว้2 โมง
โอ้แล้วว่าไงว่าเดี๋ยวนี้นี่
สมัยนี้หลักฐานมันเยอะมันมัดรัดตัว
ตัวนี้พราหมณ์นี่ผู้ใดพราหมณ์
แต่เขาก็
พามันพ่อ
แสดงว่าจะเอาคืนเขาก็ยกย่องกัน
อบต. ทวินถ้าหากว่าเราบ่พร้อม
อันนี้หลวงพ่อฝา
เราพี่จึงจะลุยนะแต่ว่าเราตอนแรกไปหาพ่อทองสุขพ่อทองสุขเราก็ว่าโอ้ผมบ่เคยเฮ็ดดอก
กไว้สั้นๆฝากว่าหนึ่งมีความขยัน
อันนั้น อบต.ทวินเราพอได้อยู่
มีความอดทนมีความประหยัดมีความ
อันนั้น ตอนแรกว่า
ที่เขามาหลวงน้องเสือ
ตอนแรกแม่นล่ะตอนแรกว่าสิให้เรามามีประสานแต่ว่าเราสิไปสวดงานอันนั้นบ่นะ
ซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์อย่าไปให้ อวดคนอื่นซื่อสัตย์ตัวเรานี่
ไม่
งานอิหยังงาน
แหละ ที่เราเรียกว่าศีลว่าธรรมเนี่ย
นั่นน่ะ ศพนะ
โอ้ยงานศพอีก
เออ
ให้มีความซื่อสัตย์ไว้
นอกจากเราสิอยู่นำนอกจากเราสิอยู่นำลองต้องถามก่อน
คนมีความซื่อสัตย์นี่ไปไหนก็ไม่มีใคร
แต่ว่า
ปีแผนสำรองต้องสามแผนนั่นแหละ
รังเกียจนะ มีแต่คนยกย่อง
พบปะก่อนบัดนี้คือ
ไปไหนดีไม่ดีก็ลูกสามเณรที่จบม.6 ไปเนี่ย จบม.6 ม.3 ต่ออีกนะจบม.6 เนี่ย ก็อาจจะได้เป็นผู้นำเรานี่ตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกเทศบาล หลายไม่ใช่ว่า ทุกวันนี้ยกตัวอย่างอย่างบ้าน หนองแวงนี่บ้านน้อยๆนี่ก็หายากเหมือนกันนะอย่างหนองขามยิ่งยากใหญ่เลย เราไปอยู่อย่างนั้นเราปฏิเสธไม่ได้หรอก ก็เราไปอย่างนั้นอ่ะอันนี้แหละหลวงพ่อก็ขอฝากไว้กับลูกสามเณร ผู้ที่จะจบแล้วก็ได้ไปถ้ามีโอกาสก็ไปศึกษาต่อ ให้ได้ มีความรู้ความประสบการณ์ คือความรู้นี่คือการประสบการณ์หา จะได้ไป ประกอบอาชีพเป็นละสำคัญ สำคัญ มาเรื่องชีวิต อะไรอีกเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง 2-3 วันนี่ผ่านหลวงพ่อตื่นขึ้นมาแต่มันก็ชิดแต่มันชิดวัน พอแสงสว่างจะขึ้น เสียงนกร้องจิบจับจิบจับ ทั่ว วัดเรานี่ มันเป็นสัญลักษณ์ เรียกกันไปทำมาหากิน สว่างบ้างไม่ว่าสว่างบ้างหลวงพ่อก็เลยคิดไว้โอ้มันตั้งแม่แต่นก มันก็พยายามจะขนขวายหาอยู่หากินเลี้ยงชีวิตของมันเนาะ ไอเราเป็นมนุษย์แท้ๆนี่มันจะไม่ขนขวายมันจะเป็นไปได้หรือ แต่นกมันก็ยังเรียกร้องกัน พอจะแสงเงินอะไรจะมาเนี่ยลูกเณรตื่นขึ้นมานะพวกนี้นกวัดเรานี่เยอะ มันเรียกมันร้องเรียกร้องบอกกันหรือยังไงเนี่ยแหละมันเสียงจะเกิดในใจว่าโอ้แม้แต่นกนี่มันก็ยังรู้จักตื่นขึ้นมาแล้วจะเรียกร้องทำมาหากินของมัน มันเป็นสัตว์เดรัจฉานตัวน้อยๆแท้ๆเราเป็นมนุษย์นี่จะไม่ขนขวายมันจะอยู่ได้ยังไง เลยคิดอย่างนั้นล่ะก็เลยมาว่าลูกเล่าให้สามเณรฟัง แม้แต่นกนะมันยังตื่นขึ้นมาถ้าไม่ว่าหลวงพ่อพูดไม่จริงแล้วพรุ่งนี้ตื่นเลยก็จะสว่างไม่สว่างบ้างเนี่ยมันจะไปยืนอยู่ข้างศาลาเนี่ยมันเสียงดังแก้วเลย มันเรียกร้องกันมันจะพากันไปที่ไหนก็ไม่ทราบ หรือจะก็จะอยู่หากินไปตามเนี่ย ขนาดนั้นนะ เพราะเหตุนั้นก็เอาละก็ต่อไปก็จะได้นิมนต์หลวงพ่อพระครูโอภาสนะ หมดเวลาเหรอ หมดเวลาเนาะ ก็ขอ เพราะเหตุนั้นก็หลวงพ่อจึงทั้งสองรูปจึงขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ มีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้จงมาปกป้องรักษา พวกคณะของเราทุกๆท่านนี้ให้มีความเจริญมีความสุข ด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกๆท่านเทอญ
สาธุ